กลับเข้าสู่รายการเซเรียมสามพระรามสี่ครับเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์เอเชียนี่เป็นครั้งที่ ห้าสิบ นะครับจะแข่งขันที่ประเทศภูฏานวันที่ สองถึงแปด ก็คือจะเริ่มแข่งขันในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับและทีมเพาะกายฟิตเนสของไทยเราเตรียมจะออกเดินทางเรียกว่ากลางดึกคืนนี้แหละครับสี่ตีสี่เครื่องขึ้นบินไปที่ภูฏานนะครับวันนี้สามคนครับทั้งนักกีฬาแล้วก็ผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมขอแนะนำก่อนเลยนะครับข้างๆผมครับรูปหล่อคนนี้วันชัยกาญจนพิมายหรือเควินครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
เควิน
ครับ
ครับถัดไปเป็นผู้ช่วยเลขาธิการผู้จัดการทีมนักเพาะกายชุดนี้นะครับคุณบุญชัยแซ่แต้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อื้อหือกล้ามใหญ่มาก
และที่ข้างๆแชมป์นะครับ
ยก
น้องจอยอลิสาชนศิลป์ครับนี่เป็นแชมป์เพาะกายหญิงชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปีล่าสุดนะแชมป์
โอ้เหรอ หน้าสวยพึ่งได้ ครบแล้วมีคนปกป้อง
ครับอ่ะอย่างที่ได้บอกไป เพาะกายชิงแชมป์เอเชียเริ่มพรุ่งนี้ สองถึงแปด ที่ภูฏานนะครับมีทั้งหมดแข่งทั้งหมดกี่รุ่นแล้วไทยเราส่งนักกีฬาไปมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ครับ มีทั้งหมด สามสิบสอง รุ่นการแข่งขันนะครับเราส่งนักกีฬาไปทั้งสิ้นเนี่ย
ครับ
ยี่สิบห้า ท่านนะครับซึ่งนับว่าเป็นทีมชาติไทยที่ส่งไปแข่งขันในรายการ
ครับ
ครับ
นานาชาติที่ เราส่งไปแข่งต่างประเทศเนี่ยเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของเราเลยครับ
อ่าฮะ ครับเพราะอะไรครับ
ก็สมาคมคาดหวังว่าอยากให้การพัฒนาบุคลากรเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
อืม
ครับ
อยากให้รวมกับเจ้าหน้าที่ควบคุมทีมไปด้วยทั้งหมดเนี่ยทั้งโค้ชทั้งผู้ฝึกสอนเนี่ยมากกว่า
อืม
สี่สิบ คนนะครับ
อ่ารวมแล้วทั้งหมดสี่สิบคน
ครับ การไปอย่างเงี้ยมันอย่างน้อยเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนมีโอกาสแสดงศักยภาพของตัวเองนะครับและได้ประสบการณ์
ครับ
ซึ่งบุคลากรเหล่านี้ครับจะกลับมาทำประโยชน์ได้มากกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปแน่นอนครับ
อืมอืม
แล้วมาทำไมทำไมแต่งตัวซ่อนรูปอย่างนี้ มาเพาะกายคุณแต่งตัวมาไม่ไม่ให้พวกผมเห็นอะไรเลย
คือกากาเปิดให้กรรมการเห็นทีเดียวเลยหรือเปล่า
เอ อ โอ้โธ
ครับ นี่
เดือนสอง
นี่คือคือ
โอ้โหนี่ใคร
เราให้ดูภาพอ่าเดี๋ยวพอเห็นหน้าของเควินหรือจอยนะครับอลิสานี่ชื่อเล่นชื่อจอยนะครับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆเรียกกันจอย the champion
นี่
เพราะว่าเป็นแชมเปี้ยนในขณะที่ทางด้านวันชัยเรียกเควินนะครับเควินเนี่ยอ่าผมพูดดีกรีก่อนเลยเป็นแชมป์เอเชียฟิตเนสชายเจ็ดสมัยแชมป์ประเทศไทยหกสมัยและแชมป์โลกหกสมัย
เดี๋ยวต้องฟังเสียงเขาบอกพวกกล้ามใหญ่ๆมักจะเสียงเล็กไม่รู้จริงเปล่า เพราะว่าผมเห็นมาแล้วนะ บัวขาว พาราดอนศรีชาพันธ์กวินบินได้พวกล่ำๆเนี่ยเสียงจะเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับ
ไหนพูดสิ
สวัสดีครับ
อ่าไม่ไม่
โอ้โหนี่ นี่นี่ล่ำเสียงใหญ่นี่ล่ำเสียงใหญ่
อันนี้พูดถึงเสียงเล็กอย่างเดียวใช่ไหมไม่มีอย่างอื่นเกี่ยวข้อง
เควิน อันนี้ อันนี้ไม่รู้นะ เควินใหญ่ไหมเสียงใหญ่นะ
อ่า
ก็ ก็ ปกติครับ
ครับ
ปกติปกติ
ครับ
ถามเควิน โอ้โหมีดีกรีมากมายเนี่ยเป็นแชมป์โลก ฟิตเนสหกสมัย
ครับ
แชมป์เอเชียเจ็ดสมัยครั้งนี้ก็จะไปแข่งชิงแชมป์เอเชีย
ครับผม
ตั้งเป้าหมายไงครับเนี่ย
ตั้งเป้าหมายทุกๆครั้งก็คือทำทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
อืมอืม
เพราะว่ากีฬาก็คือมีแพ้กับชนะใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็ตรงส่วนปัจจัยภายนอกเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้
อ่า
เราสามารถควบคุมปัจจัยภายในก็คือตัวเราเองครับ
ครับ
ก็คือทำเต็มที่ให้ดีที่สุดแล้วผลแพ้ชนะออกมายังไงก็แค่ยอมรับผลตัดสินครับ
โอ้โห
กีฬาบางประเภทเนี่ยมีเสมอนะแต่อันเนี้ยไม่มี
พูดพูดพูดหล่อเหมือนหุ่นจริงๆฟังเสียงจอยบ้างดีกว่า
อืม ครับอ่าฮะ
คือคนดูอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาไปประกวดเนี่ยตัวต้องโอ้โหแทนสีน้ำผึ้งขนาดนี้เขาบอกมันช่วยดู
ครับ
definition ความชัดใช่ไหมมันต้องมาทาอะไรไหนอธิบายให้คน
ใช่ค่ะ อ่า
ฟังนิดนึงสิคะ
มันลดความได้เปรียบเสียเปรียบด้วยค่ะในส่วนหนึ่งก็คืออย่างคนขาวคนดำอย่างเงี้ย
อืม
เราลดภาพที่ออกมาให้มันดูเป็นกีฬามากกว่าที่จะเป็นแบบผู้หญิงขึ้นไปใส่บิกินี่ก็จะเหมือนกับ ก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเราได้ทาสีเห็นลายกล้ามเนื้อที่ชัดเจนเราก็จะแยกไปว่าเออนี่คือกีฬานะลดภาพที่โป๊ออกไปให้ดูเป็นแบบเออมีความแข็งแรงมากกว่า
อืม ครับ อื ม ครับครับ
ทีทั้งนี้ทั้งนั้นน่าจะลดความได้เปรียบเสียเปรียบในการในการที่กรรมการจะมอง
ครับ
และคนดูด้วยค่ะ
ครับ
อืม
คือคือของจอยเนี่ยที่เมื่อสักครู่ที่บอกนะได้แชมป์เพาะกายหญิง
ครับ
ในระดับแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่จริงๆแล้วเนี่ยจอยความถนัดจริงและที่จะไปแข่งนี่คือ Athletic Physique
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจอยถนัดในการ
แปลว่าอะไร
การแข่งขัน Athletic Physique มากกว่า
มากกว่าค่ะเพราะว่า Athletic Physique นี่ก็จะเป็นแบบกล้ามเนื้อไม่ใหญ่มากแต่มีความชัดเจนและสมส่วน
ครับ
อ๋อ
อืม
ไม่ใหญ่แต่ชัด
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นแบบเพาะกายก็จะมีความใหญ่และชัด
ครับ
และแยกออกไปค่ะ
คือคือต้องต้องเรียนให้ท่านผู้ชม
แล้วก็มีเรื่อง
อ่าฮะ
กติกาเรื่องส่วนสูงน้ำหนักเข้ามา
ส่วนสูงน้ำหนักด้วยเรียนให้ท่านผู้ชมพอทราบคร่าวๆนิดนึงนะครับคือผมก็ถามมาต่ออีกทีกันคือมีสี่ สี่ประเภทที่ไปแข่งใช่ไหมครับเพาะกายแล้วก็
ใช่
Athletic Physique
ใช่ครับ
Fitness Physique
ใช่ครับ
แล้วก็ Model Physique
ใช่ครับ
Model Physique นี่ก็จะแบบออกหุ่นแบบกึ่งกึ่งนางงามนางแบบเลย
มะ
อืม
ก็
ประมาณนั้นแต่แต่แต่มีกล้ามเนื้อความความงามตรง
ระหว่าง ใช่ครับมีกล้ามเนื้อ Fit and Firm ครับ
ครับ
เควินคุณอุตส่าห์มาแล้วเนี่ยผมกับหลายๆคนอาจจะไม่มีซิกแพคนะมันขึ้นยากมาก ผมขอเปิดให้ดูสักนิดหนึ่งได้ไหม
เมื่อ
เปิดให้ดูสักหน่อย
เมื่อเมื่อสักครู่นี่เอ่ออ่าใช้วิธีเปิดอะเปิดอ่า
เออ น่ะ เออไหนดูดิ โอ้โห ไหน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 ขอโทษนะฮะ
แน่นแน่นแน่น
โอ้โหโอ้โหเหมือนชกไม้นะฮะ ทำยังไงเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันเป็นการที่เล่นให้มันขึ้นยากที่สุดแล้ว
อ่า
ทุกวันนี้ก็มีหลายคนเล่นแล้วก็ไม่ขึ้น เล่นให้ขึ้นต้องมันต้องมันต้องทำยังไงให้มันให้มันมีอย่างเงี้ย
ให้มีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือหลักง่ายๆเลยครับ
ฮะ
หลักในการลดน้ำหนักก็คือกินน้อยกว่าใช้หรือใช้มากกว่ากิน
อืม
ใช้นี่หมายถึงอะไรใช้ใช้เงิน
ก็คือเราเรา <laughs> ไม่ใช่
ใช้พลังงานใช่
ใช้
ใช้พลังงาน
ไหม
พลังงาน
ครับ
อ่า
อ่าอย่าเล่นครับ
ใช้ใช้พลังงานในการที่เราจะ
อย่าเล่น
ผู้ชายทุกคนมีซิกแพคอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ
แต่ปกทุกคนจริงครับ
มีมีจริงวะเอ๊ะแต่หาไม่เจอเลยชีวิตนี้
จริงๆครับ
เลยครับมีอยู่แต่มันซ่อน
แต่มันซ่อนไปด้วยอาจจะไขมันก่อน
บางคนโดนซ่อนไว้มิดชิด ซ่อนด้วยไขมันอ่าฮะอ่าฮะครับ
ใช่ครับ พอเราไขมันน้อยอย่างเงี้ยครับมันก็จะเห็นซิกแพค
อ่า
ครับผม
อืมอย่างอย่างของจอยนี่โชว์ไม่ได้
อยากโชว์ไหม นิดนึงไหม แค่ท้องมันมัน
แต่แต่แต่เวลาแข่งของของจอยเนี่ยในในการเล่น Athletic Physique ชุดที่จะใส่แข่งจะเป็นประมาณไหน
อ่าจะมี อาจจะมีแบบ ก็เพชรเพชรปลอมอย่างเงี้ยประดับตามชุดได้นิดหน่อย
อ่าอ่าฮะ
เป็น
ครับ
แล้ว
shimmer
นิดหน่อย
ก็จะมีความแตกต่างกับเพาะกายหญิงที่ว่าเป็นรองเท้าส้นสูงล่ะ
อ
เฮ้ยเหรอื
ตอนเนี้ย
มเพราะถ้าถ้าถ้าเพาะกายก็จะไม่ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
ครับอ่าฮะ
ม
แต่แล้วแล้วถ้าเป็นโมเดลอะโมเดล physique นี่ยิ่ง
ได้ได้เต็มที่เลยครับ
ได้เต็มที่เลย
ครับแล้วก็ชุดของน้องจอยก็เป็นชุดบิกินี่เหมือนกันนะครับ
บิกินี่เหมือนกัน
นะเพราะเวลาขึ้นเวทีก็ต้องเขาต้องดูรูปร่างทั้งหมดโดยรวมด้วยเหมือนกันครับ
อือหืออือหือ
อืมขอถามแทนคนทางบ้านนิดหนึ่งเพราะว่า คนเขาอยากจะมีหุ่นดีๆเยอะ
ครับ
ครับ
แต่หลังๆมันมีความเชื่อเยอะเหลือเกินบางคนบอกต้องห้ามกินแป้งเยอะกินแต่เนื้อสัตว์บางคนบอกกินแต่เนื้อสัตว์กินแต่ไข่ขาวจนมันมีทฤษฎีเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีวิธีของตัวเองแต่อยากจะให้ทั้งสามท่านก็ได้ที่คลุกคลีอยู่ในวงการนี้บอกหน่อยว่าสิ่งที่คนมักจะเข้าใจผิด
อืม
มันคืออะไรและจริงๆแล้วมันคืออะไรอย่างน้อยเนี่ยวันนี้คุณผู้ชมดูรายการของเราอาจจะได้สามความรู้จากคนที่ทำจริงและได้ผลจริงๆเพราะตอนนี้คลิกเข้าไปว่าอยากหุ่นฟิตมันขึ้นมาเป็นร้อยๆอย่างจนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนอ่ะให้จอยบอกก่อน
ความเชื่อแรกเลยทุกคนเข้าใจว่ากินเวย์แล้วมีกล้าม
อ่ากินเวย์คือโปรตีนที่มาผสมกับ
อืม
ใช่ค่ะ
น้ำอ่า
กินเวย์ไม่มีกล้ามนะคะจะมีกล้ามแต่เมื่อเราต้องออกกำลังกาย เวย์คืออาหารเสริมที่เข้าไป
อ่า
สร้างกล้ามเนื้อในขณะที่เราออกกำลังกายแล้วได้รับบาดเจ็บ
อ่า
ด้วยความรวดเร็วแต่ว่าถ้าโปรตีนที่เรากินทั่วไปกินไก่มีกล้ามกินไก่ก็ไม่มีกล้ามนะทานมากไปก็ อ้วน
คือจะบอกว่ากินอะไรก็แล้วแต่ต้องออกด้วยและกิน
พลังงาน ใช่ค่ะยังไงสำคัญ
กินเฉยๆกล้ามไม่มาแต่พุงมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือก็อย่างที่น้องเคบอกคือกินมากกว่าใช้ก็ไม่มีทำให้มีกล้าม
อ่า อ่า
อืม
หนำซ้ำทำให้เราอ้วนแล้วก็ร่างกายเราทำงานหนัก
โอเค
ใช่ค่ะกินเข้าไปเยอะๆหัวใจเราก็นิดเดียวเองต้องไปทำงานหนักเพื่อจะ เร่งการเผาผลาญ
เข้าใจ
ใช่ค่ะ
คือเสริมได้แต่ต้องออกก่อนแล้วค่อยเสริม
ใช่ค่ะสำคัญคือต้องออกกำลังกายสำคัญมากๆ
อ่า เควินอ่าเขาบอกไปแล้วของคุณเคล็ดลับสิ่งที่คุณเห็นคนตามฟิตเนสที่มีความเชื่อผิดๆเนี่ยเขาบอกไปแล้วของคุณมีอะไรแนะนำคุณผู้ชม
เอ่อสำหรับผมนะครับ
อ่าสำหรับคุณเนี่ยแหละ
คือผมอยู่ผมแข่งมา สิบสาม ปีแล้วครับ
สิบสามปี
อ่า
สิบสามปีครับ
โอ้แข่งแข่งตั้งแต่ไม่กี่ขวบเลยเหรอครับ
แข่งตั้งแต่ ปีสองน่าจะ สองพันสี่ สองพันสาม สองพันสี่
อืม
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
เอาบอกบอกบอกอายุอ่ะบอกอายุ
ตอนนี้อะครับ
บอกเลยตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้เควินอ่ะ
ตอนนี้ สามสิบสาม นะครับ
เฮ้ยจริงว่าโอ้โหหน้าอย่างยี่สิบสาม
สามสิบสามโอ้โหหน้าหน้ายังเด็กมากนะครับ อืม
ก็ถ้าไม่บอกถ้า
ที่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 เห็นในภาพเนี่ย อันนี้
อันนี้ตอนปี สองพันเจ็ด ครับ
โอ้โห
สองพันเจ็ด ก็คือเก้าปีที่แล้ว
ใช่ครับ
โอ
ปีนั้น้ กำลังจะไปแข่งชิงแชมป์เอเชียครั้งแรกครับ
ครับอืม
ใช่ครับ
ต้องบอกนะฮะนมเป็นนมเลยนะฮะ
อืมอืม โหหน้ามองมองเผินๆนึกว่าอเล็กซานเดล
ครับ
อ่า
นี่
อกแน่นมาก
ครับ
ก็ ง่ายๆเลยครับง่ายๆของของกีฬานี้ก็คือกีฬานี้เป็นเรื่องของการเอ่อร่างกายแต่ละคนนะต่างกันครับ
ง่ายๆอ่ะ ชอบง่ายๆ
ครับ
ดังนั้นแต่ละคนจะรู้ว่าเรา sensitive กับอะไร แต่หลักๆ โดยพื้นฐานแล้วทุกคนเหมือนกันหมดก็คือการ keep nutrition ก็คืออาหารหลักห้าหมู่
อืม
อยากให้กินทุกอย่างให้ครบ
อืม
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 เพราะว่าบางคนเล่นไม่กินแป้งเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่
มันก็ไม่ได้มันก็จะเบลอถูกไหม
ครับ
จะต้อง balance
ครับครับ มันต้อง balance กันแต่แต่เราแค่เลือก timing
อืม
ในการที่เราจะรับประทานอย่างเราจะทานแป้งอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยเราเราจะอัดแป้งก่อนซ้อม
อืม
อืม
หรือช่วงกลางคืนแล้วก็ควรงดหรือกินทานให้น้อยลง เพราะว่าตอนกลางคืนเราไม่มี activity อะไรที่ต้องใช้แล้วใช่ครับ
ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้ว
อืม
ก็คือบริหารตามนาฬิกาในตัวแหละประมาณ
ใช่ครับ มันก็คือการมันก็คือการ planning
แต่ผมประทับใจมากคือ
สัดส่วน
ได้หุ่นที่สวยอะยาก
ครับ
แต่ยากกว่าคือสิบปีเก็บหุ่นอันนั้นไว้อะคุณทำผม
อืม
ใช่
เห็นบางคนพอได้เสร็จปุ๊บแล้วก็แล้วก็เละเทะลงเหวไปเลย
การ maintain ยากที่สุดครับ
คุณ เออคุณ maintain ยังไง
ครับ
ใช่ครับ
คุณมีแรงบันดาลใจให้ตัวเองแบบรักษาหุ่นแบบนี้มาสิบปีนี่
แรงบันดาลใจเหรอครับ
ยากมากอ่า
แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจก็หนึ่งด้วยด้วยอาชีพด้วยครับ
ผู้หญิง สาว
ด้วยอาชีพ
ด้วยชีพ
อ่าด้วยอาชีพ
ด้วยครับ ผมเป็นเทรนเนอร์ด้วยครับ
อ่า
อ๋อ
ครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวลูกศิษย์ไม่เชื่อถือ
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือหนึ่ง
อืม
first impression เขาต้องมองเราก่อนว่าเฮ้ยเราเราสามารถดูแลตัวเราเองได้นะ
อืมอืม
อ๋อถูกต้อง
ครับ
ดังนั้นในเมื่อเราเราดูแลตัวเราเองได้
ถูกต้อง
เขาเอ่อเขาก็ต้องดูแลตัวตัวเราได้เหมือนกัน
ครับ
หมายถึงคนที่นักเรียนที่จะมาให้เราดูแลครับ
อ่า
พูดถึงเควินเนี่ยอันเนี้ยจะใส่ชุดไม่ชิดแต่เห็นมีคนกระซิบบอกว่าสามารถที่จะโชว์แบบ
ครับ อ๋อได้ครับ
หกสูงอะไรอย่างเงี้ยสัก
ได้ครับ
เออคืออะไรอ่ะหก
นิดหน่อย
ได้ครับ
หกสูงคืออะไรอ่ะ
อ่า
คือผมแข่งประเภท Men Fitness นะครับ
อ่า
ครับ
คือ Men Fitness มันจะต้องมีสอง สอง สอง สองคะแนน ในในในการที่จะตัดสินก็คือรอบรอบ
อ่า
routine กับรอบ physical
ครับ
ใช่ครับ คืออย่างอย่างประเภทอื่นเออมีทั้งหมด สี่ ประเภทครับ
ครับ
อย่างประเภทอื่นก็คือดูดูด้วย body
อืม
อ่า
อาจเป็นหลักอย่างเดียวแต่ของผมเนี่ย
เพราะกายเนี่ยเน้นเลย body เป็นหลักอ่า
ใช่ครับแต่ของผมอาจจะมีการพลิก
ของคุณดูที่ พลิก
เอ่อตำแหน่งกันได้ด้วย routine ด้วยครับ
อืมอ่ะอ่ะ
อ๋อดูที่ใจ
อ่ะโชว์โชว์นิดหนึ่งโชว์นิดหนึ่งโชว์นิดหนึ่ง
อ่าได้ครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ warm แล้วแต่แต่
ครับ
เอาเบาๆเบาๆเก็บ
อ่
เอาเบาๆ
ของจริงไว้ที่
า
ได้ครับ
ภูฐานอันนี้ warm warm
อย่าให้ถึงกับเจ็บก่อนไปพรุ่งนี้ อื
โอ้โห
ม
ดังก๊อกดังแก๊กโอ้โหโอ้โห
อ๋อ
แม่เจ้า
นี่
โอ้โห
นี่ นี่โอ้ต้องตบมือต้องตบมือเนี่ย
มีแฟนยังเนี่ย
แชมป์เชียร์อย่างนี้คือแชมป์โลกหกสมัย
อะไรนะครับ ก็ มีบ้างไม่มีบ้างครับ
อ่ะ
แชมป์โลกหกสมัยแชมป์เอเชียเจ็ดสมัยนี่ให้ให้เควินโชว์คนเดียวก็ไกลอยู่
นี่
จอยมีคนกระซิบผมบอกว่าจอยเนี่ยสามารถยกแชมป์ได้สบาย
ไม่มีทางผมหนักหกสิบเก้าโลผมไม่มีทางยกผมได้ไม่มีผู้หญิงคนไหนอุ้มผมได้
ๆอ่ะ เอ๊จอย
มีแต่ มีแต่ผมอุ้มผู้หญิงได้
จอยจะตอบว่าไงครับ
ก็ลองดูค่ะ
นี่ลองดูลองดู
ไม่ดู มาเลย
ก็
เอาหน่อย
มา
พิสูจน์
เอาหน่อยหน่อย
เลยมามาเลย
คือคือจะให้อุ้มพี่ก็เดี๋ยวมันจะลำบากเกินไปไงเอาสัก
มาเลย
ประมาณแชมป์ก็พอ
คุณผู้ชมฮะหกสิบเก้าโล
อ่า
คุณไม่มีทางยกผมได้หรอก
แชมป์อย่าเกรงนะแชมป์อย่าเกรงทำตัวตามสบาย
เอาด้านหลังนะครับพี่
อ่าอ่า
สะดวกพี่
เฮ้ยเฮ้ยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอามือถือออกกันใจเย็น เฮ้ยพรุ่งนี้ผมต้องมาทำงานนะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
นะนะ
อ่าฮะ
เฮ้ยโอ้โห
เบาไหม
เบาเบา
โอ้โห
เบาไหม
เบาหวิวเลยอ่ะ
ไหนโยนนี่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 
เยอะ โอ้เยี่ยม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 
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนี่แข็งแรงแข็งแรง
อ่าคุณบุญชัยจะคุณจะโชว์อะไรฮะ
ผมไม่มีอะไรโชว์ครับ
โอ้ขอบคุณมาก
คุณบุญชัยพูดพูดถึงความพร้อมในภาพรวมเราสักนิดหนึ่ง
อืม
สี่ปีที่แล้วใช่ไหมครับเราได้มาสี่เหรียญทองที่อุซเบกิสถาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ระดับชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้เราตั้งเป้าหมาย
เอ่อครั้งนี้เราตั้งเป้าไว้ที่สิบเหรียญทอง
สิบเหรียญทองโอ้โหเพราะเพราะอะไรครับเราถึงตั้งเป้าว่าก้าวกระโดดจากปีที่แล้วเยอะ
ครับ เพราะ เพราะ อืมก็ครั้งนี้เราส่งนักกีฬามากกว่าครั้งที่แล้วเยอะนะครับ
อ่าส่งมากก็เยอะด้วยนะฮะ
แล้วก็นอกจากนี้เรายังคาดหวังจากนักกีฬาทุกคนนะครับว่าอยากให้นักกีฬาทุกคนเนี่ยอย่างน้อยจะต้องได้เหรียญกลับมาทุกคน
ครับ
เป็นรางวัลรุ่นไหนอ่าเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับ
อืม
อืมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมเพาะกายและฟิตเนสทีมชาติไทยเราทั้งหมดนะครับจะออกเดินทางเห็นว่าเดี๋ยวตีสองคืนนี้ต้องไปที่สุวรรณภูมิกันแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับตีสี่เครื่องออก
ใช่
เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ประสบความสำเร็จกลับมาได้แชมป์กลับมาอีกสมัยหนึ่งขอให้จอยได้แชมป์กลับมาเช่นกันฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับจอยขอบคุณครับเควินขอบคุณครับ
ครับ พวกเราก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมเพาะกายและฟิตเนสของประเทศไทยเราได้นะครับจะไปแข่งขันที่ภูฏาน
โอ้สุดยอดจริงเยี่ยมเยี่ยม ผมสนุกมาก
ชิงแชมป์เอเชียพรุ่งนี้เริ่มแข่งขันเป็นวันแรกนะครับผลงานเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะ
มีอัปเดตแน่นอน
อัปเดตให้ทราบกัน